มาเยือน Seoul ในแบบฉบับนักวิ่ง แจกพิกัดวิ่งสถานที่ช็อป และก็ที่ที่ต้องแวะในปี สองพันยี่สิบห้า This is Cafe Rider คาเฟ่จากแบรนด์แว่นไรด้าในกรุง Seoul ชั้น G เขาขายเพียงแค่กาแฟ แต่ hidden gem อยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง ที่มีแว่นให้เราเลือกหลายโมเดลเลยครับ ทั้งตัวฮิตอย่างรุ่น Fever มาพร้อมกับสีของเฟรมแล้วก็เลนส์ให้เราเลือกเพียบเรียกได้ว่าผมทานกาแฟไป สิบห้า นาที แต่ลองแว่นไปกันเกือบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้เขายังมีลายเสื้อผ้าด้วยครับ ทั้งเวสทั้งแขนกุดเรียกได้ว่าเขามีสินค้าตอบโจทย์ในหลาย segment เลยครับ ส่วนกาแฟเด็ดไม่แพ้กันครับ โดยผมสั่งมาเป็นตัวลาเต้ oat milk รสชาติclean clean ชื่นใจเหมาะมากสำหรับหลังวิ่งเสร็จ โดยสาขาที่ผมมาวันนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับสะพานบันโพฮันกัง Bridge ครับเหมาะมากถ้าเกิดไปวิ่งตรงแม่น้ำฮันมาแล้วแวะเข้ามาดูสินค้ากันที่นี่ครับ ตัวคาเฟ่เนี่ยเขาก็แบบ runner friendly มากๆ แจกน้ำแล้วก็ body wipe ฟรีตั้งแต่ก่อนที่เราจะทำการสั่งเครื่องดื่มอีกครับ ใครมา Seoul แนะนำนะครับให้ไปลองครับที่คาเฟ่ไรด้า This is the most runner friendly station in Seoul ที่สถานีรถไฟโยอินารุซึ่งเป็น access ไปสู่โยอิโดฮันกัง Park ครับ โดยขึ้นรถไฟมาเขาจะเขียนเลยครับว่านี่คือ runner station มีทั้งห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ห้องแต่งตัว ห้องพยาบาล แล้วก็ห้องที่ใช้ยืดเหยียดครับ นักวิ่งที่มาวิ่งที่ park ด้านบน สามารถฝากสัมภาระได้ที่ล็อกเกอร์ที่สถานีได้เลยครับ วันนี้ฝนตกผมก็เลยได้มีโอกาสใช้บริการด้วยครับ ผมเลือกตู้ขนาดเล็กเก็บของได้สำหรับ สอง คน ราคา ห้าสิบ บาทครับ เปิดปิดได้ด้วยโค้ดจากมือถือเท่านั้นครับ พอฝากของเสร็จก็ไม่ต้องกังวลครับ ขึ้นไปวิ่งต่อข้างบนได้เลย ซึ่งสวนโยอิโดฮันกัง Park เนี่ยจะมีทั้งทางวิ่งและทางจักรยาน แต่ไม่ต้องกังวลเลยครับ เพราะว่าความกว้างของลู่วิ่งเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆซ้อม speed work ได้โดยไม่รบกวนคนอื่นด้วยครับ แล้วโดยรอบๆสวนนั้นมี fountain ให้น้ำอยู่ สิบกว่าจุดนะครับ ห้องน้ำมีให้ครบทั้งชายหญิงและมีหลายจุดเช่นเดียวกับ fountain ครับ วิ่งกันไปคนละประมาณ สิบกิโลครับวันนี้ พอเสร็จแล้วก็เดินกลับไปที่ station ครับ ผมเช็ดตัวให้แห้งแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าที่เตรียมมา แล้วก็เข้าไป stretch ต่อในห้องครับ มีโยคะ mat กับ foam roller ให้ด้วย นอกจากนี้เขายังมีจอบอก information ต่างๆ เช่นถ้าเราอยากวิ่ง route ห้าโลให้วิ่งแบบไหน จุดที่มีก๊อกน้ำดื่มแล้วก็ห้องน้ำครับ ปิดท้ายด้วยการทำเซลฟี่ โดยเราสามารถแต่งรูปแล้วก็ดาวน์โหลดด้วย คิว อาร์ มาไว้ในเครื่องได้ครับ This is Adidas store in Hannam-dong. Sport Shopping Experience ที่ผมสะดุดตาตั้งแต่ EVO S L Cafe แจกกาแฟฟรีเมื่อสมัคร ไอ ดี Club ครับ ส่วนที่เด่นนั้นอยู่ในร้านครับ กับกิจกรรม Dip and Dye แลบย้อมสีสำหรับผู้ที่มี EVO S L ครับ confirm กระแส Running Boom ใน Seoul สุดๆนะครับ แล้วนอกจากสินค้าปกติจากแบรนด์ เขาก็มีตัว Hannam Exclusive Products ด้วยนะครับ ใครที่ไปช็อปเที่ยวย่านฮันนัมดง แล้วเป็นแฟนแบรนด์ Adidas แนะนำให้มาสาขานี้ด้วยครับ เพราะว่าเขามีทั้งความสนุกและความ Exclusive อยู่ในร้านด้วยกันครับ